หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ หุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่ ห้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ วันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดเซ็ตบวก ศูนย์จุดสองศูนย์ อยู่ที่ หนึ่งหกสองสองจุดหนึ่งห้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกหนึ่งสามจุดสองศูนย์ แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกสามห้าจุดเจ็ดแปด ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งหกหกเจ็ดจุดเก้าสาม ค่ะ ไปดูเซ็ตห้าสิบ เซ็ตห้าสิบติดลบ ศูนย์จุดห้าหก อยู่ที่ เก้าแปดสามจุดเก้าเก้า แนวรับจะเป็น เก้าเจ็ดแปดจุดสี่เก้า แนวต้านจะเป็น เก้าแปดเก้าจุดเก้าห้า ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หกจุดสองเจ็ด ค่ะ ต่อไป time frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยค่ะ ตัวที่หนึ่ง เจ ดี เอฟ เจ ดี เอฟ ราคา สามบาทแปดสิบ สตางค์ บวก ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เจ ดี เอฟ ก็ ลดลงมาก่อนที่ สามบาทห้าสิบหก สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไป รอบแรกที่ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ เลขจุดเดิมขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทแปดสิบสอง สตางค์ แล้วก็ลดลงมาปิดที่ สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เจ ดี เอฟ ก็จะเห็นว่า มีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้ เจ ดี เอฟ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เจ ดี เอฟ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ข้างล่างจะเป็น สามบาทสามสิบ สตางค์ แต่ว่าพยายามจะเบรกที่ สามบาทแปดสิบหก สตางค์ให้ได้ ถ้าเบรกได้ก็น่าจะไปต่อค่ะ ตรงนี้มี volume เข้าด้วย เห็นได้จาก แถบสีแดงตรงนี้ค่ะ เจ ดี เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องปรุงอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทเก้าสิบสี่ ค่ะ สามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป บี ที เอส บี ที เอส ราคา แปดบาทหกสิบ สตางค์ บวก สามสิบ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ก็ บี ที เอส ก็ลดลงมาก่อนที่ แปดบาทยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปรอบแรกที่ แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็ sideway up ขึ้นไปปิดที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ใช่เบรกจุดเดิมขึ้นไปปิดกระโดดที่ แปดบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ บี ที เอส ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ บี ที เอส ปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวค่ะ ข้างล่างตรงนี้จะเป็น แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ เพราะว่าเดินลงมาสองรอบแล้วแต่ว่าก็ไม่หลุดค่ะ ก็จุดเบรกจะอยู่ที่ แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ อันนี้ก็เบรกสามรอบแล้วก็ไม่ผ่านเหมือนกัน บี ที เอส เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการขนส่งโลจิสติกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทค่ะ แนวรับ แปดบาทสี่สิบ สตางค์ แนวต้าน แปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้า บาทถ้วนค่ะ ตัวต่อไป ที ที บี ที ที บี ราคา หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ วันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าไซด์เวย์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที ที บี หล่นลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ที ที บี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมา หล่นลงมา ก็มาลุ้นกันว่าจะกลับไปยืนที่เดิมได้ไหม น่าจะเป็น หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ ที ที บี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์แบบครบวงจร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเก้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ค่ะ แต่ว่า ที ที บี ติดเครื่องหมาย ซี เอ เอ็กซ์ ดี วันที่ ห้า ค่ะ ตัวต่อไป ซี เอช จี ซี เอช จี ราคา สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ บวก สอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ ซี เอช จี ก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทหกสิบหก สตางค์ ก็ sideway up ขึ้นไปสูงสุดที่ สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ สามบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาที ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ ซี เอช จี ปิดไม่สวยค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้หล่นลงมาข้างล่างสุดจะเป็น สามบาทห้าสิบหก ก็อันนี้เป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ ซี เอช จี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจโรงพยาบาลเอกชน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทแปดสิบ สตางค์ค่ะ ว่า ซี เอช จี มี Big Lot เข้าจำนวน สิบแปด ล้านบาทค่ะ ตัวต่อไป ที เอฟ จี ที เอฟ จี ราคา หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ บวก สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ที เอฟ จี ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หกบาทสามสิบห้า สตางค์ ไซด์เวย์สะสมปิดที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที เอฟ จี ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ ที เอฟ จี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ ที เอฟ จี ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาแล้วก็พยายาม พยายามจะขึ้นไปที่ หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นไม่ได้ แนวต้านสำคัญก็อยู่ที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ที เอฟ จี เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไก่และหมูสด ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทสามสิบห้า สตางค์ แนวต้าน หกบาทห้าสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ็น วี เอ็น วี ราคา สามบาทสี่สิบหก สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็น วี ก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ สามบาทหกสิบแปด สตางค์ ไซด์เวย์ดาวหล่นลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสี่สิบ สตางค์ ถ้าตลาดดันกลับขึ้นมาปิดที่ สามบาทสี่สิบหก สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้ เอ็น วี ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ็น วี ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ไซด์เวย์สะสมข้างล่างจะเป็น สองบาทหก สองบาทห้าสิบหก สตางค์ ตรงนี้ก็เป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ เอ็น วี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สามบาทสามสิบแปด สตางค์ แนวต้าน สามบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทหกสิบแปด สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอฟ ที ไอ เอฟ ที ไอ ราคา สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก สิบหก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอฟ ที ไอ ก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ หล่นลงมาต่ำสุดที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปปิดที่ สองบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของ เอฟ ที ไอ ก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สามแท่งสุดท้ายทำให้ เอฟ ที ไอ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็ sideway สะสมอยู่ตรงเส้นแดงแล้วก็อันนี้เป็นหุ้นทรงกลับตัวชัดเจนค่ะ แต่ว่าก็เสี่ยงนะคะ เพราะว่า เอฟ ที ไอ Overbought อยู่ในโซน Overbought แล้วค่ะ เอฟ ที ไอ เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบแปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทหกสิบ สตางค์ แนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทแปดสิบหก สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป ม ม ราคา สองบาทสี่สิบ สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ ม ก็หล่นลงมาก่อนที่ สองบาทสามสิบสอง สตางค์ ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปรอบแรกที่ สองบาทสามสิบแปด สตางค์ แล้วก็ไซด์เวย์สะสมดันขึ้นไปปิดกระโดดที่ สองบาทสี่สิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้มอปิดกระโดดค่ะ ดู Time Frame Day ของมอ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ก็มาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้ไหม มอเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจำหน่ายอุปกรณ์ประหยัดพลังงาน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ็น อาร์ เอฟ เอ็น อาร์ เอฟ ราคา หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ บวก ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ็น อาร์ เอฟ เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หกบาทสี่สิบ สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาต่ำสุดที่ หกบาทยี่สิบ สตางค์ sideway up ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หกบาทสี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก แท่งสุดท้ายทำให้ เอ็น อาร์ เอฟ ปิดเขียวค่ะ ดู Time Frame Day ของ เอ็น อาร์ เอฟ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็หล่นลงมาข้างล่างจะเป็น หก บาทถ้วน จุดเบรกจะอยู่ที่ หกบาทหกสิบ สตางค์ค่ะ เอ็น อาร์ เอฟ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายสินค้าเครื่องปรุงอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านบาทค่ะ แนวรับ หกบาทยี่สิบ สตางค์ แนวต้าน หกบาทห้าสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หกบาทแปดสิบห้า สตางค์ค่ะ ตัวต่อไป เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ็ม อาร์ ราคา สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ บวก ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแท่งนี้ เอ เอ็ม อาร์ ก็หล่นลงมาก่อนที่ สี่บาทสี่สิบสี่ สตางค์ แล้วก็ดันขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ หล่นลงมาที่ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดดันกลับขึ้นไปที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก สองแท่งสุดท้ายทำให้ เอ เอ็ม อาร์ ปิดกระโดดนิดหนึ่งค่ะ ดู Time Frame Day ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็หล่นลงมาข้างล่างสุดจะเป็น สี่บาทสามสิบสอง สตางค์ แล้วก็สามแท่งเป็นสามแท่งกลับตัวค่ะ เอ เอ็ม อาร์ เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารโทรคมนาคม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สี่บาทหกสิบสอง สตางค์ แนวต้าน สี่บาทแปดสิบ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือโซล่า โซล่าราคา หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ เปิดตลาดแห่งนี้ โซล่าก็เปิดกระโดดขึ้นไปที่ หนึ่งบาทสิบหก สตางค์ ลดลงมาต่ำสุดที่ หนึ่งบาทสิบสาม สตางค์ แล้วก็ sideway สะสมดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดหล่นลงมาปิดที่ หนึ่งบาทสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ ดูรายหนึ่งนาทีของโซล่าก็จะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับกับขายออก ชุดสุดท้ายทำให้โซล่าปิดกระโดดนิดนึงค่ะ ดู Time Frame Day ของโซล่าก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็ข้างล่างจะเป็น หนึ่งบาทเจ็ด สตางค์ จุดเบรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาท เออจุดเบรกก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาท ยี่สิบหก สตางค์ค่ะ โซล่าเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายแผงเซลล์แสงอาทิตย์ประเภทต่างๆ ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ แนวรับ หนึ่งบาทสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น หนึ่งบาทยี่สิบหก สตางค์ค่ะ ก็วันนี้ไม่มีหุ้น warrant นะคะ มีหุ้นที่ติดสแกนแต่ไม่ได้อารมณ์ก็คือ plus พี แอล ยู เอส เพราะว่าเขาบวกเยอะเกิน แล้วก็มี อี พี จี แล้วก็ เอส เอส พี ที่เขาแพงเกินไป แล้วก็มี ซี ไอ แอล ดี ซี ค่ะ ซี ไอ แอล ดี ซี แล้วก็อามานะค่ะ ที่ติดสแกนแต่ไม่ได้เอาลงด้วย มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ เอฟ เค อาร์ จำนวน ห้าสิบห้า ล้านบาท เอ็กซ์ พี จี จำนวน สิบ ล้านบาทค่ะ มีข่าวอะไรอีกไหมอ๋อ มีข่าวหุ้นติด Cash Balance หนึ่งตัวก็คือ เค เค ซี ติด Cash Balance ที หนึ่ง จะหลุดวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนค่ะ ก็หุ้นซิ่งดีฤทัยโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ลงคลิปช้าขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ